กัดซวบเลยครับยิงตรงไม่ต้องอ้อม ถ้าชอบเย็นตาโฟ หรือก๋วยเตี๋ยวหมู แนะนำเลยครับ ร้านนี้ หัวถนน จังหวัดนครศรีธรรมราช ร้านนี้ถือว่าเด็ด มีใบประกาศนียบัตรการันตี แม่ค้า รีวิวรีวิว <laughs> คิดตามตังคิดตามตัง ใครชอบเปรี้ยว เปรี้ยวได้สะใจมาก แม่ค้าไม่ขี้เหนียวมะนาวเลย ถ้วยขนาดนี้พิเศษนะครับ ราคาหกสิบบาท แม่ค้าถ้วยนี้เท่าไหร่นะ ถ้วยนี้เท่าไหร่ หกสิบห้าใช่ไหม ถ้วยนี้ราคาหกสิบห้าบาทครับ อิ่มเลยครับ ขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ขายทุกที่ครับ ขายทุกอย่าง ตอนนี้ยังไม่ดัง วันข้างหน้าไม่แน่อาจจะดัง ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ